โอ้ ฟอร์จูเนอร์นะครับ ฟอร์จูเนอร์นะครับ อ่ะ ถอดถังลงมาดูแล้ว ไอ้สาเหตุที่ว่าน้ำมันลงถังนะครับ นี่ นี่ถังน้ำมัน โอ้ ลูกพี่เอ้ย วิ่งยังไงน้ำมันเหลือตั้งเยอะ ยกลงมาเกจน้ำมันมันเหมือนจะหมดเว้ย ทำไมยกลงมาน้ำมัน โอ้โห เกือบเต็มถัง ครึ่งถังนี่ นี่ครับ สาเหตุ นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม นี่ แม่งทับอยู่ข้างบนนี่ นะ มันไม่ลงบ่านะ อันนี้ลงบ่านะ นี่ เรามาเกยทับอยู่ตรงนี้ จะเหลือหรือครับ จะเหลือหรือครับ นี่ แล้วอันนี้คือถังน้ำมัน ลูกลอยของเครื่องอะไรเนี่ย ดีเซลหรือเบนซินเนี่ย <laughs> ชูวับ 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 มีปั๊มติ๊กเหลือไหมเนี่ย นึกว่ามีปั๊มติ๊ก วางนี้ก่อน ลูกลอยมันตรงไหมเนี่ย น้ำมันเต็มเลย นี่ครับ มันเกยอยู่อย่างนี้นี่ เนี่ย เกยอยู่อย่างเงี้ย แบนแต่เลย แบนแต่เลย โอ้โห ไขไปได้ <laughs> เออ จะเหลือเลยจ้ะ โอ้โห แล้วบ่ามันเสียเลยเนี่ย เนี่ยบ่าเสียเลย ไม่รู้โดนอะไร อ๋อ ใส่มันคงทับนั่นแหละนะครับ มีการเจาะ โอ้ แสดงว่าถังนี่มันไม่ตรงเลย มันเป็นถังไอ้นี่เปล่า เดี๋ยว